ไม่เอา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามาชมความน่ารักของ
เดือนครึ่ง
ลูกแมวลายสลิดนะครับ2ตัวที่มีความน่ารักมากเลยนะครับที่มีอายุเดือนประมาณเดือนครึ่งนะครับ
กำลังขี้ดื้อ
ที่กำลังซนเลยนะครับ
กำลังดื้อ
โอ้หยอกล้อกันเล่นแบบสนุกสนานน่าดูเลยไปชมความน่ารักของลูกน้องแมวลายสลิด 2ตัวนี้ได้เลยนะครับ
กำลังดื้อกำลังดื้อ โอ้โห กระโดดสูงอยู่เลย กระโดดสูงโอ้โห
จริงเลยครับต้องกระโดดเนี่ย
โอ้ กำลังขี้ดื้อเนาะ
แม่นค่ะ
ไปแล้ว
แล่นแบบ
เออ
อะไรอะไรอะไร อะไร
แล้วมันกระโดดขึ้น ปึ๊บโอ้โห
เมื่อกี้กระโดดบ่ได้ขึ้นบ่ได้เดี๋ยวนี้
กระโดดขึ้น อ้าวติดแล้ว
ข้าวห้อง
ตัวนี้ก็จ้อย เอาไปเรียนในตะกร้านะ เอ้ย กัดเล่นไป
กัดกันเล่นกัดหัดคน
บอก คนกับกัดไปสิ
กัดน้ำมูกัดมาเจ็บเลยกัดน้ำมูเจ็บ
ไม่หลายต้มอ้อมนี่โอ้ยกินเลย
อย่าเอาใกล้น้องมากนะเดี๋ยวน้องจะตะปบ
ไปคั่นไว้สมไม่ดีเด้อ ต้มมา
โอ้ยอย่าเอามันโดนก็ไม่สมเฮ็ด
อ๋อ
เอาว่าเห็นไหมเดี๋ยวไม่แต้ม เอาไว้ผู้เห็นเอามาเห็นให้กิน
เออ อืม
อะไรมากวนอะไรขาฉัน
น้ำลูกดูดนมมันให้ดูดในข้าหนึ่งมันสนุกดีเนาะ
ข้าวให้กินก็ได้
โอเค อ้าวไม่กินเลย เอา
เอาไม่เคยกินข้าว
ไม่กิน มันจะกินไก่อย่างเดียวฮะโอ้เลือกกินก็เป็นเนาะ
มีไก่
ลูกมือละร้อยครับ คนยังไม่ได้กินอยู่
ว้า
แม่น
โอ้เลือกกินก็เป็น
ตาแมวกินเนี่ยผมว่า คนกับว่าแพงกิน
ปลาทู
เนี่ย
อาหารเม็ด
พวกน่ะ
ค่ะ
เลือกกิน
คนว่าได้กินดีปานแมวว่าหั่นเนาะ ตาแมวอยู่
ปลาทูเนี่ยเขาเจ้าหนึ่งไม่ไหมเอามาส่งโลดสั่งเขาเจ้า
โอ้ แห้งเหรอเอา
สั่งเท่าละร้อยเงิน
อย่างกินแล้วว่าสัน
ตอนนี้พวกกินนี่กินไก่ปะนะ
กินไก่กินปลาทูกิน
เลือกกินดิ กินปลาทู
ได้หมดทุกอย่างยกเว้นเขาก็อาหารเม็ด
อาหารเม็ดก็บ่กินดิ
อาหารเม็ดนี่แหละแม่แอนเมียวใหญ่แม่มัน มาเรื่อย
นะครับกินข้าวน้ำกัน
เอาเลยครับเฮ้ย แมวน้อย <laughs> เอาหยอกกันแล้ว ไปมันเล่นกัน
เตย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 นี้เตยเตยนี้เตย
จะได้ทาย เฮ้ย
เราขอไปขายเลย
นี่รอบสองไปแล้วไปสามเลยไปวะ นี่กับหมื่นอีก20,000 30,000กันโอ้เดี๋ยวหลายเติบขึ้นนี่
แมว
เป๋
แมว
ต้นเป๋แล้วนะวะ
อันนั้นนั่นไหนเราพึ่ง
เออนอนเล่นกับพุ่ง
บ่เอา
นอนเล่น
ไปเตะเตะเตะไปจับไปคุณตาเป็นตายอย่างนี้นี่เจ้าหนีไปรถหนีไง
หยอกกัน
ตามใจเรียก
หยอกกันสนุกเลยอ๋อ จ้องไปแล้ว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  แมว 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 ยึบเฮ้ย แมว มานี่ มันจะกระโดดบ่
เพิ่นสิย่างล่ะเพิ่นก็สิกระโดดขึ้น
อะไรกัน
ครับเป็นไงบ้างครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิป น้องแมวลายสลิดน่ารัก2ตัวนี้นะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ
นี่ความน่ารักของแมว แมวหน่อย